โอ้มาถึงหน้างานครับ มาดูคลิปนี้ครับผมงานใหญ่ด้วยนี่ เขาจ้าง ทีมงานหนูกันฟาร์มทำรายวันครับ จ้างเป็นวันไหม มีทั้งรถ6 ล้อแมคโคร นะครับ 3-4 คันนี่ ก็จ้าง 15,000 เฮ้ยไหนดีสวะ มาดูครับงานใหญ่ครับ เป็นตามีคลิปเด็ดเถอะวะ โอ้คลิปเด็ดคลิปเด็ด กระเตือระเห็ดกระเตือระเห็ด เดี๋ยวเราจะมาดูทีมงานหนูกันฟาร์ม ว่าเขาจะลงงานตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำมันให้ มีที่พักด้วยวะโอ้ดีเถอะวะ มีที่พักให้ด้วยไหมบ้านหลังนั้นไหม ว่าแต่หลุมขึ้นเลย เสียวเผาโบกี้ดิ นี่ครับ โอ้แบกอยู่นะ เอาไปลงตรงไหนวะเนี่ย เขา10 ล้อเรา6 ล้อมันจะเสร็จง่ายไหม แม่เขามากินตั้งนานแล้วดิเนี่ย ทำคนเดียวมันไม่เสร็จง่ายเลย มี น้ำไม่มีจะสูบแล้วมันแรง นี่ เขาก็เลยต้องการ อันนี้ก็คือแก่งเลิงจานครับตรงนี้จะเป็นตรงที่ น่าจะเป็น ตรง หางแก่งเลิงจาน ผมจะถอยเข้าตรงนี้เลย ได้ไหมวะ เอ้ยงานใหญ่ งานไหม ทำง่ายดิดินแข็งเลิงจานเนี่ยเราดูเหมือนว่ามันจะหล่มไม่ใช่นะครับดินแข็งครับ ดินแข็งนะครับ ขุดยาก ผมมาลองแล้ว นึกว่ามันจะหล่มติดลมไม่ใช่เลยครับดินแข็งครับ เอาลงได้หรือยังเนี่ย เอาลงได้หรือยัง โดนฝนเนี่ยเปียกแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็แห้งครับ คนมีแต่ว่าดินแข็งเลิงจานเป็นดินสมอง ทำยากอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทำง่ายทำง่าย ผมมาขุดแล้ว ข้างๆแก่ง ดินทำง่ายดิน ข้างบนเนี่ยเหมือนมันจะเละแต่ว่าข้างล่างนี่แข็ง แต่ไม่เจอดินดานเหมือนดินอยู่แถวบ้านกวดครับลงไปลึกได้ แต่ได้เรื่อยๆ นะ ตอนนี้มาถึงครับเอารถลง เฮ้ย ผ้าใบพูดได้ละนี่ โซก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  ผ้าใบขาดซะแล้ว ครับผมเอาลงเอาลงพระเอก ปากขึ้นไปนั่งปาก ปากก็ขึ้นไปนั่งสูงแท้ เอามาสองคันหนึ่งเจอหกล้อ ใส่โซเฟอร์ไม่โคบอ่ะเนี่ย ห่วย มาสวยแต่ว่าป้าขึ้นไปอย่าเบรกไป ยางอ่อนติ เห็นคือแท้ดอก <laughs> นี่เลยเขาขุดตั้งโน้นนี่เลยมันจะเห็นไงอย่าลงไปน้ำเขา <laughs> ไปทำเครื่องมาหมดไป70,000เปลี่ยนมุ้งกีใหม่อีก35,000รวมสลักอะไรตอกบูทตอกอะไรหมดไป เป็นแสนครับซ่อมรถแผลนี้ แต่ ทำมา70,000ก็จริงนะ70,000กว่าก็จริงแต่เปลี่ยนสวิตช์ไฟตัวสตาร์ทนะครับอีก20,000กว่าบาทเป็นแสนนะครับ เป็นแสนครับไปทำเครื่องแล้วก็บุ้งกีใหม่แสนกว่าหาเงินทีนี้ หาเงินอย่างเดียว บักนีโม่อยากได้ช่วงล่างใหม่ๆอย่างนี้แหละ ยกล้อไหม ยกล้อไหม เอาลงเอาลง เอาลงเลยอันตราย ไปหมิ่นเกินไปถ้าเกิดมันซุดมาอันตราย ฝีมือแล้วครับเห็นไหม เขาขับเองเขาหัดเองเรียนรู้เองเขาก็ขึ้นลงได้สบายเออเอาลงเลยเอาลงเลย โอ้อันตรายเถอะวะ ไปไต่อะไรอยู่อย่างนั้น เวลามันจิกพื้นแค่นิดเดียวสไลด์มันสไลด์เลยนะเอาไม่อยู่นะ ต้องเอาล้อให้แตะพื้นก่อนครับยังไงก็ตามต้องเอาล้อแตะพื้นก่อนครับ ไปเล่นอยู่บนเหล็กไม่ได้ครับเหล็กกับเหล็กกัดกันมันไม่แน่นเหมือนพื้นดินครับ พอ ขนาดน้ำหนักรถคันนี้ยังเอาบอกก้านกล้วยยกล้อได้แค่นิดเดียวนะ PC 160มุงกีใหม่ครับ มุงกีเกาหลี เอ้ยฮัม ไปเลย <laughs> ปากเอ้ยมึงยังกล้าไปจากพี่เนาะปากเนาะอยู่นี่มัน สบายกระดอไหม โอ้ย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  เดี๋ยวพาลงไปดูงาน โอ้10 ล้อไปเทไกลอยู่ด้วยนะทำพนังกั้นน้ำเลย น่าจะเป็นแคทนะครับแคทเทอร์พิล่า รถไข่วะน่ะ โอ้ติดลมซะแล้ว6 ล้อ10 ล้อ ครับแล้วขับเขาขับลงไปเหรียญน้ำเพลินไป
ครับเนี่ย
ไปเบิ้งเพลินตักจะเข้าไป ลงไปได้อยู่ได้ล่ะ
นั่น
นะ
คือบอก
ได้อยู่ ไม่ผมยังไม่ย้ายลงมาทำไมเขาบอกผมยังไม่ย้าย เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปดูแคทเทอร์พิล่านะพี่น้องนะ น้ำหนักปฏิบัติการ <laughs> น้ำหนักปฏิบัติการ 22.5 ตันวงกี
ไว้ถ่าย
1.2 คิวลันเลอร์ 7 ตัว
เป็นแต่ละ
แคเรีย2 ตัว
เป็นแต่ละเงินถือไปใช้แต่ว่า
เอ๊ะ
ไปกลัวไอ้นี่
ตัวบงไดโวมันไดโว
เนี่ย
รถ6 ล้อนี่แบกแอร์แอนพอดีนั่นไดโว
นักคนนั้น
เว้ย
นักท้องแดง
เนื้อหนักขึ้นยังนี่ไดโวมันน่ะ เอาใส่รถ6 ล้อนี่แบกแอร์แอนพอแล้วเนี่ย เขียนหาตันยกพอแล้วไดโวเนี่ย มันเป็นของคอยติ เห็นแล้วมูก็เจ้ายกมาเอ้ย นี่แต่บักคัก
ที่ผมมาเรียนน้ำมันอยู่ฟังกู
แมนอันนั้นทีมงานของผู้ใดฮะ
ไอ้ที่ของตะตูนเลยนี่ ถ้าคนไม่ตั้งสมัยเด็กๆอายุ
แมนอยู่ พูดฟัง โอ้ พุ่นแม่ฟังพุ่นแม่ฟังวัดแม่เห็นปะ
แม่แต่โดน
บ่ท่านได้โดนคักดอก2 ปีปีหนึ่ง
ประมาณนี้แหละของผมมาเห็นน้ำของเป็นต่าง
โอ้เขาขุดออกไปหลายแล้ว
ผมดูก็มีแต่ขี่อยู่ฟังผมได้ขี่
ฝนตกก็เฮ็ดง่ายที่เขาตีดูกไว้หมดหรอ
ยังครับ
เนี่ยเขากินใจกลางออกเหลือแค่กระดูกตรงนั้นน่ะนั่นน่ะกระดูกมันฝนตกมากก็เฮ็ดได้นั่นสงสัยหนูกันฟาร์มจะได้เนินนี่แหละ
ยังเป็นไส้นี่
มันเป็นดินขุดง่ายอยู่นี่ ดิน10 ล้อเอาไปก็ง่าย รถแมคโครขุดก็ง่าย
เขาเสียไทยหมดเลย
เอามันเป็นยังมันเป็นอย่างที่ไปไทยมันบ่ได้แบกขึ้นทั้งหลังถนน บ่ได้แบกบ่ได้หยังไหม ก็ยังมีรถน้ำมันมาส่งนี่แหละว่าหันเนี่ย นี่เราจะจอดตรงนี้ครับมาดูแคทเทอร์พิล่าครับ เขาแก้ให้มาใหญ่รถ <laughs> เอาจะเริ่มมาเลยครับ จอดอยู่ตรงนี้เลย10 ล้อคนไปกลับรถใส่ปะ
ที่ว่าเพิ่นวนมากันเพิ่นเรียนออกจังซี่
เอาเลี้ยนขางไม่โค้ไปหันน่ะ
เรียน
โอ้ตักแบบว่าไม่ต้องสวิงอะไรมากมายครับ อุ้ยเนื้องานนี่มันทำง่ายแล้วมองหันก็เหลือแต่สันโน้นไหมฝนตกก็เฮ็ดได้เด่นไหม
จักไร
มันจะอยู่ที่เทแล้วแหละแต่ดินแบบเนี้ยนะครับผมจะบอกให้ดินแบบเนี้ย เทตักไปยังไงเทรถก็ไม่หล่มครับมันดินแข็ง ถ้าคุณจำได้ปีนั้นนะเราเอาไปทำงานบักกาฟิลนะ ปีชายไปรวมต้นบักตานก็บอกพ่อนะ ที่แรกว่ามันดินสมองเละบัดโจกลงไปดินแก่นที่ละเฮ็ดง่ายเลย เมาว่าจิเมา80,000ก็เจ้าใดบ่
เขาถอดฟ้าถ่ายยี่สิบวันแรก
ถอดแล้วเนาะบ่ถอนในเวลาที่อัดกองไหมฝาถ่ายมันบ่เปิดคือตัวเฮ็ดนั่น
อ๋อ
เวลาถอยกับเบรแต่ว่าคันบ่มีฝาถ่ายถอยอัดกองปุ๊บมันต่อกันเป็นกองเดียวกันเลยดิ
มาเต็มให้
เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าครับมาแล้วรถ10 ล้อ2 คัน นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดูเจ้าแคทเทอร์พิลล่าทำงานกับเจ้าเด็กก้ากับเจ้าหลงครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ที่มัน